ตอนนี้นะ มุ้งลวดนิรภัยเต็มตลาด คนนู้นก็บอกนิรภัย คนนี้ก็บอกนิรภัย คุณต้นเล่าให้ลูกค้าเราฟังหน่อยว่าไอ้นิรภัยที่มันเป็น international นิรภัยเนี่ยเขาทดสอบอะไรยังไงบ้างคุณต้นเล่าให้ลูกค้าเราฟังไปเดี๋ยวพาไปดูต้นไปจุดไหนยังไงบ้างครับ
ครับ
เดินคุยไปเลยสบายๆคุณต้นมา
คำว่ามุ้งลวดนิรภัยหรือว่าประตู
อ่าบอกลูกค้าหน่อยว่า
หรือว่าประตูหน้าต่างนิรภัยนะครับผมจะอธิบายได้ว่าเราต้องผ่านถึงสามการทดสอบ
ครับผม อืม
นะครับถึงจะเรียกว่าคำเรียกว่านิรภัยนะครับสามอย่าง
ครับผม อันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งเขาเรียกว่า Night Shear Test
ครับผม
หรือว่าทดสอบแรงเฉือน
ครับผมอ่ะ
นะครับ
ไปดูว่าจุดนี้พี่พี่ต้นทดสอบอะไรยังไงบ้าง
การทดสอบแรงเฉือนนะครับเราก็จะใช้ ใบมีดพิเศษนะครับเป็นใบมีดเขาเรียกว่า
อุตสาห อ่าใบมีดอุตสาหกรรมครับผม
heavy heavy cutter อ่านะครับใช้ในการตัดลวด
อืม
ซึ่งต้องสามารถตัดได้ไม่เกินขาดได้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร
อืม
นะครับนี่คือสเปคของเรา
โอเค
นะครับถ้าผ่านก็จะถือว่าเรียกเป็น มุ้งลวดนิรภัยเฉพาะมุ้งลวดนะครับอ่า
ครับผม อันนี้ก็คือเป็น Night Shear ที่บอกว่า เอ๊ะ มุ้งลวดทั่วๆไปที่บอกว่านิรภัยเนี่ยต้องมั่นใจนะว่าเป็น Night Shear ตามมาตรฐานที่คุณต้นเมื่อสักครู่ อันนี้แค่ station ที่หนึ่งนะ เดี๋ยวไปดู station ที่สองว่าเขาทดสอบอะไรกันอีกไป พี่ต้น แล้วส่วนนี้เขาทำอะไรกันอยู่ครับพี่
อ๋อตัวนี้เขาเรียกว่าการทดสอบทดสอบการงัดแงะครับ
Jammy test
Jammy test ครับดูไขควงนะครับมันไม่ใช่ไขควงปกตินะครับเป็นไขควงตามมาตรฐานเลยครับจะใหญ่กว่า มาตรฐานจะใหญ่กว่าครับจะใหญ่กว่ามาตรฐาน
อืม ก็คือเป็นการทดสอบการงัดแงะกรอบบานและจุดล็อกถูกไหมเพื่อให้มั่นใจว่าถ้ามีผู้ร้าย
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
เข้ามาในบ้านของเราเนี่ย ตัว Jammy test ของเราเนี่ยผ่านการทดสอบสากลถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหแข็งแรงมาก
ดังนั้นตัวตัวฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยจะเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่เป็นพิเศษ
โอเค ออกแบบมาพิเศษเพื่อให้ผ่านตัว Jammy test ด้วยอ่ะเดี๋ยวกล้องมาดูใกล้ๆโอ้โห
Jammy test ถ้าไม่ผ่าน jammy test ก็ไม่เรียกว่านิรภัย
ที่ตะกี้เขาเพิ่งงัดไปนะครับ น้องผู้ชายตัวใหญ่มากนะครับ เนี่ยงัดไม่สามารถที่จะ เห็นไหมครับ อย่างภาพที่เห็นเลยไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็คือให้มั่นใจว่าการทดสอบ Jammy Test ก็ถือเป็นหัวใจหลักนะครับ ยี่ห้ออื่นเป็นยังไงไม่รู้ แต่ยี่ห้อมาเจสเทคอย่างที่บอกว่า เราทดสอบเพื่อให้มั่นใจว่ามุ้งลวดนิรภัยเนี่ยเป็นมุ้งลวดนิรภัยตามมาตรฐานนิรภัยสากลจริงๆไปเดี๋ยวไปดู station ต่อไป นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็เป็นจุดที่เรียกว่า Dynamic Impact Test ผมพูดถูกไหมพี่ต้น
ถูกต้องครับ
ทดสอบยังไงบ้างพี่ต้นโชว์เลยครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าการทดสอบแรงกระแทกเพื่อเป็นการทดสอบว่าระบบ
อืม
fixing ของบริษัทเมสเทคเนี่ยเป็นนิรภัยหรือไม่
เดี๋ยวผมขอลองจับดูนะ นี่ลูกตุ้มหนักมากครับ น้ำหนักเท่าไหร่พี่
ตัวนี้น้ำหนัก สี่สิบสองกิโลครับ
โอ้หนักครับ แล้วก็เนี่ยลูกเบ้อเริ่มเลย แล้วจะทดสอบยังไงพี่ต้นสาธิตเลยครับ
ครับเราก็จะทำการทดสอบโดยการปล่อยลูกตุ้มนะครับไปกระแทกตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะครับทดสอบอยู่ห้าครั้ง
ครับ
นะครับ ตัวเวทต้องไม่ฉีกขาดนะครับต้องไม่หลุดจากเฟรมนี่คือมาตรฐานครับ
ครับผม แล้วก็ตัวตาข่ายก็ต้องไม่ฉีกขาดด้วย
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวลองให้พี่ต้นทดสอบให้ดูเลย เริ่มเลยครับ อ่านี่คือทิ้งที่น้ำหนัก สี่สิบสอง กิโลกรัมซึ่งเวลามันลงไปที่บานเนี่ยน้ำหนักมันก็น่าจะมากกว่านั้นก็
ครับด้วยด้วยแรงประมาณหนึ่งร้อยจูลสองร้อยจูลครับ
น่ะ เนี่ยดูดูรอยที่ที่เขาเพิ่งปล่อยไปเห็นไหมครับ ตาข่ายนี่ก็โอเคแหละเป็นรอยบ้างแต่ว่าไม่มีลักษณะที่ทำให้มันดูแล้วเนี่ย
ฉีกขาด
ทำมาใช่นะครับแล้วก็ตัวกรอบบานเห็นไหมครับ
ตัวกรอบบานก็ไม่ฉีก
ก็ยัง stable อยู่ได้ดีมากๆครับ
นั่นก็หมายความว่าระบบ fixing ของเราเป็นนิรภัย
ถูกต้อง
ดังนั้นเราต้องผ่านถึงสามจุดไม่ว่าจะเป็น mesh นิรภัย fixing ที่นิรภัยแล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์ที่ต้องนิรภัยด้วย
ครับ ใช่ก็คือ
ถึงผ่านทั้งสามตัว
คุณต้นเล่ามาตั้งแต่ stage นี้ก็คือจะสรุปให้ฟังว่าพี่ต้นก็พาเรามาดูทั้งตัว Night Shear Test นะครับที่เป็นการกรีดใบมีดอุตสาหกรรมน้ำหนัก สามสิบห้า กิโลกรัมลงไปที่ตะข่ายนิรภัยเพื่อให้มั่นใจว่าตะข่ายจะต้องไม่ขาดหรือฉีกออกนะครับแล้วก็จุดที่สองเมื่อกี้ที่น้องเขางัดให้ดูก็คือ Jemmy Test หรือการงัดแงะตามกรอบบานและจุดล็อกเพื่อให้มั่นใจว่าเมื่อมีโจรมาบุกบ้านลูกค้าแล้วติดตั้ง Majestec อยู่เนี่ยเราผ่านมาตรฐานนิรภัยที่สากลเขากำหนดแล้วก็จุดสุดท้ายที่คุณต้นพูดไปนะครับก็คือ Dynamic Impact ซึ่ง เป็นการทดสอบเพื่อให้มั่นใจจริงๆว่าจะเคลมว่านิรภัยเนี่ยต้องผ่านทดสอบทั้งสามอย่างนี้ซึ่งคนอื่นทดสอบยังไงเราไม่รู้นะครับจะทดสอบกันเองหลังร้านโดยช่างที่มีประสบการณ์เราไม่รู้แต่ว่า Majestec ทดสอบอย่างที่ลูกค้าเห็นเมื่อสักครู่ไปทั้งหมด ถ้าไปติดตั้งบ้านริมทะเลเนี่ย mesh มันจะเป็นสนิมไหมคุณต้นทดสอบอะไรบ้างครับกับเครื่องข้างหลังเนี่ย
โอเค ครับในการทดสอบตัวนี้นะครับเราจะมีการทดสอบที่เรียกว่า Salt Spray Test นะครับ
อือหือ
Salt Spray Test คือการทดสอบ corrosion หรือว่าทดสอบการสึกกร่อนเนื่องจากละอองน้ำเกลือนะครับข้างในเนี่ยจะเป็นการจำลองของน้ำเกลือเลยนะครับว่าเกลือความเข้มข้นเนี่ย
อืม อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
แล้วก็พ่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
ด้วยอุณหภูมิ สามสิบห้า องศาความชื้นสัมผัส
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการจำลองสภาวะของน้ำทะเล
อืม
นะครับซึ่งการทดสอบของเราเนี่ยเราผ่านปกติแล้วเราก็ test ทุก สามพัน ชั่วโมง
อืม
สามพัน ชั่วโมงก็เทียบเท่า สามสิบ ปี
สามสิบปี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าแม้บ้านลูกค้าติดตั้งมุ้งลวดนิรภัยของ Majestec ริมทะเลเนี่ยปัญหาเรื่องสนิมไม่เกิดแน่นอน
โดยสแตนเลสแล้วเนี่ยจะไม่มีสนิมแน่นอนโดยคุณสมบัติของมันอยู่แล้ว
โอเค แต่นี่คือเพื่อเช็คอีกทีหนึ่งให้มีความมั่นใจว่ามันได้ตามมาตรฐานที่เรากำหนดทุกประการ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับโดยโดยเฉพาะตัว powder coat เราเป็น special สูตรพิเศษสำหรับ
อืม
powder coat
อืมก็เป็นโน้ตฮาวของทางเราอืม
ใช่ครับ ดังนั้นเรามั่นใจครับว่าสินค้าของเราเนี่ยไม่มีสนิมเกิดขึ้นแน่นอน
ซึ่งนอกเหนือจากตาข่ายแล้วก็ยังมีการ test ตัวอลูมิเนียมด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับรวมถึงตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆรวมถึง component ต่างๆที่เป็นสกรูอะไรต่างๆแล้วก็เป็น stainless steel แล้วก็มีการทดสอบจากตัว salt spray test
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่กังวลนะครับว่า ละอองเกลือหรือว่าบ้านที่อยู่ใกล้ทะเลแล้วจะมีปัญหาเรื่องของ สนิมหรือปัญหามุ้งลวดที่มันมีลักษณะที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของสีไปหรือเปล่าบอกได้เลยว่ามั่นใจได้เพราะว่าทางโรงงานเมสเทคเขาดูแลเรื่องนี้และตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้น ฟังคุณต้นนะครับว่าเอ้ยเราตรวจสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในทุก process แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยเราคิดเองเออเองหรือเปล่า อยากให้คุณต้นพูดถึง Certify ที่อยู่ข้างหลัง
ครับ
ให้ลูกค้ามั่นใจหน่อยว่าเราได้ Certify อะไรยังไงบ้างครับเดี๋ยวลองเล่าให้ผมหน่อยที่คุณภาคภูมิใจของฝั่ง คิว ซี ของเราเลย
โอเคนะครับสำหรับ Majestec ของเราเป็นห้องปฏิบัติการที่เราเรียกว่าห้องปฏิบัติการมาตรฐานสากลนะครับ เราได้รับรอง accreditation นะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า
อ่าให้ซูมมาใกล้ๆนะครับ
นะครับ ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการมาตรฐานนะครับ ซึ่งได้รับการรับรองจากกระทรวงอุตสาหกรรม หรือว่าหน่วยงาน เอ็น เอ ซี หรือว่าเรียกว่า แน็ก นะครับ ซึ่ง แน็ก เนี่ยคือใคร แน็ก ก็คือหน่วยงานของประเทศไทยครับที่ขึ้นตรงกับ ไอ แล็บ นะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น International Lab
International Laboratory นะครับ Accreditation Corporation โอเค
ครับ ครับ ก็คืออ้างอิงกับระดับของ accreditation ระดับโลกนะครับ ดังนั้นใบ
อืม
certificate ที่ออกจากบริษัท Majestec ก็สามารถใช้ reference อ้างอิงได้กับทุกหน่วยงานในโลกนี้
ครับ
แล้วแล้วก็เขายอมรับเรา
โอเค ก็คือพูดง่ายๆว่าเราพูดเองเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ่อ third party ออก certificate เราให้ให้มั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยคือเป็นมาตรฐานที่ทั่วโลกเขายอมรับ
ใช่ครับ
และอีกอันหนึ่งที่พี่ต้นพูดถึงว่าตะกี้เกริ่นว่าความภาคภูมิใจอันหนึ่งของฝั่งเราคืออะไรเป็นไงบ้างครับ
ครับ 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 มันคือมาตรฐานที่เราเรียกว่าเป็น Platinum Level ของเรื่องของ Powder Coat ครับ
อืม
เราได้ระดับ Platinum Level ซึ่ง warranty ถึง สามสิบ ปีก็
อืม
เยอะที่สุดนะครับในโลกนี้ละ
มากที่สุด
และที่สำคัญครับ based on stainless steel นะครับ ไม่มีที่ไหนให้การรับรองบน stainless steel เลย
อืม
นะครับ เขาให้การรับรองเฉพาะบริษัท Majestec ของเราครับ
ซึ่ง Platinum นี่ถือเป็นสิ่งที่ top ที่สุดสูงที่สุดไม่มีสูงกว่านี้แล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็ลูกค้ามั่นใจได้ เพราะว่าพูดมาขนาดนี้แล้ว shelf ผมว่าปีหน้าต้องซื้อเพิ่มแล้วมั้ง
ครับ น่าจะสองสาม shelf ครับตอนนี้
เพราะไม่มีไม่มีที่วางนะครับ ก็ให้มั่นใจว่าเราทำงานเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ให้ลูกค้ามั่นใจว่าทุกสินค้าทุกผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Majestec นะครับ ภายใต้ดูแลการดูแลของทีม Majestec ทุกคนเนี่ยตั้งใจทุกขั้นตอนอย่างเต็มที่เพื่อให้ลูกค้าได้สินค้าที่ได้คุณภาพตามมาตรฐานสากลของโลก
ครับ